เจ็บ
อีกทีอีกที ชี้นิ้วด้วยชี้นิ้วนิ้วเดียวนิ้วเดียวนิ้วเดียวอย่าลืม
เก๊กไม่อยู่อ่ะต้องทำบ่อยๆ
พี่น้อง
ขาเนี่ย ชอบแตะพื้นอ่ะ
เก๊กอย่างเดียว
เราทำได้ป่ะเวลาแบบตอนลงมา แขนเงี้ยแล้วจะ
ลงมาลงมา
ทำมืออย่างนี้ด้วย
หายลงมา ถ่ายอยู่
มันเกลียนแบบ
ครับครับ เต้นเต้น เต้น
เต้น
เร็ว
เต็มสูบเต็มสูบ เราเดียว1 นาที ยาว ไม่หมดต่ออีก ยังไม่หมด ต่ออีก
เหี้ยอะไรไม่รู้ตับ
ไปไหน
น้ำก็ออกมาเลย
หล่อเลย
ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น
เอาหา เอาหาเอาหวาเลย
ใครมันทิ้งไว้วะ
ไอ้ไม่มี
ใครทิ้งเปลือกกล้วย ใครทิ้งเปลือกกล้วย
ยังไม่ดิ
เฮ้ยใจหายหมดเลย
กล้องมาเลย ไม่เห็นขา
ลื่นอ่ะมีคนเอาหงับไปวางไว้
โดนบังเกอร์ เคโม
จะแชร์ ผิดจังหวะ
เอ้ยลื่นแล้วลื่นแล้ว
ให้มันจบเถอะก๊อฟ
จะรู้สมบัติหน่อยแล้วกัน
มันพังแล้ว
แต่ดูสมบัติ
แล้ว สักครึ่งชั่วโมงอาทิตย์หน้า วนกันไปวนกันมา
แหมดิ้นดีจริง
ครับ มึงจะโทรมาไม่ใช่เหรอ มึงลืมใช่ไหม โทมัส
หายกูมั่งหายกูมั่ง
ใครตด เฮ้ยกูมั่ง
ไม่ไหว
เหงื่อใครแล้วก็ไม่รู้ว่าเรื่องใช่ไหม
มาแล้ว จุ๊บจิ๊บ จุ๊บจิ๊บปิดน้อยต่อยใช้นี่
เย้
จบจบจบ
จิ๊บน้อยต่อย